วันนี้ก็มาเปลี่ยนกิจกรรมนะครับ แล้วก็จะมาทำสวนทุเรียนนะครับ เห็นไหมครับ ต้นทุเรียน ช่วงนี้ก็ต้องเก็บตัวหน่อยนะครับ เนื่องจากมีคำสั่งไม่ให้ใส่ชุดปฏิบัติงานนะครับ เอาลงโซเชียล แล้วก็เลยใส่เสื้อแถมปุ๋ยครับ นี่ บริษัทนี้ต้องเสียหลายพันเลยครับ กว่าจะได้เสื้อมานี่
ไม่ใช่เสื้อยา เสื้อปุ๋ย เสื้อยา
ไอ้เสื้อสารจับใบครับ สารจับใบ ของแท้แน่นอน คุ้ม เดินแค่นี้ก็เมื่อยแล้ว ไม่รู้นะ
เอ้า ไหนบอกว่า ผมอะไรมันออกเมื่อคืนไม่ใช่เหรอ
โหนะ ไม่รู้นะ ยังไม่เห็นเลยอะ
โอ้ นี่มันที่สองแล้วเดี๋ยวมัน นี่มันที่สองแล้ว
เดินป่าเดินเขาบ่ โอ้ เหนื่อยเว้ย พอรอบนี้ไม่มาละ ไม่ต้องชวนด้วย
ไม่เหนื่อยไม่ใช่บ่
ชวนคนอื่นด้วยนะ
ชวนเราเลยนะ เรากองโชยิตะมานี่แหละ บอกว่าไม่ต้องใช้หรอกไฟ ไม่ต้องใช้ เห็นไหม ไฟมา ผมบอกไม่ทำ
นี่ครับ ก็เดินไปเรื่อยๆ ครับ เส้นทางของเราก็ออกจะดีๆ เราก็ดูกันต่อไปนะครับ เราก็ต้องเดินผ่านป่าผ่านหิน แล้วก็จะขึ้นภูเขาครับ เส้นทางของเราก็สุดยอด ร่างกายไม่ถึงนี่ มีเหนื่อยครับ ขอบอก ไม่เป็นไร พวกเราแข็งแกร่ง อยู่แล้ว เนินทำนี่ ไม่ใช่ปัญหา มีน้ำตกอีกแล้วนะครับ โอ้ มันจะเกินไปละมั้ง
ไม่ได้ล้างหน้าเลยตั้งแต่เช้ามานี่
มา แล้วมัวทำอะไรอยู่
โอ้ออกมาทำงานแต่เช้าเนาะ พอทหารเรา น้ำไม่ต้องอาบก็ได้ไง
ข้าวเคอไม่ต้องกิน
ข้าวเออไม่ต้องกิน น้ำเย็นสบายครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ทางที่เราจะเดินข้ามนะครับก็จะมี จะเรียกลำธารก็ไม่ได้นะครับมันไม่ได้นี่ถึงขนาดนั้นนะครับก็จะมีน้ำไหลนะครับ ให้เราได้พักพิงแล้วก็ ล้างหน้าล้างตานะครับผม
สามารถทานได้ไหมครับน้ำนี่
ได้ครับสามารถทานได้การกรองเรียบร้อยครับเนี่ยทานให้ดูนะครับ มันจะปลาแรมปลาแรมหน่อยครับผม
<laughs>
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อครับ วันนี้ได้เปลี่ยนสไตล์หน่อยครับ เปลี่ยนสไตล์หน่อยครับการแต่งตัวนะครับ เนื่องจาก <laughs> มีระเบียบใหม่มานะครับแล้วก็ ออกสื่อไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับผมก็จะแต่งตัวแบบสไตล์แบบ ชาวนาชาวนาหน่อย <laughs> ชาวนาชาวไร่ นะครับผม
อันนี้จะไปปลูกข้าวโพดทางไหนครับเนี่ย
ครับเนี่ยมันกรีดยางครับข้างบนเนี่ย
อ๋อกรีดยางวะ
ครับผมจะไปกรีดยางข้างบนครับผมเนี่ย
แถวนี้ยางราคาดีหรือไม่ดีครับ
โอ้นี่ครับ3 โล 100ครับ
<laughs>
โอเคครับ ไป ออกเดินทางต่อหมูเฮา
ขอบคุณประชาชนนะครับที่มอบสปอนเซอร์ให้นี่
ครับผมขอบคุณมากมายครับสำหรับสปอนเซอร์นะครับไม่ใช่อะไรซื้อมาเอง
<laughs> ไปกันต่อ ถ้าเขาถ่ายทางให้ก็ดีนะ อย่าง
รอยคนหมดพี่
มีคนลงแล้วเนี่ย ทหารเหม็นเปล่า
ไม่เหลือไม่เอาวะ
เราพบกัน ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็จะเปลี่ยนลุคเล็กน้อยครับ บอกเลยว่า สุดยอด ยอดจริงๆฮะ นั่งบนขอนไม้เลย เห็นนะครับ เราก็ต้อง ไปต่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่ขอ พักเบรก สักชั่วคราวนะครับ โอ้ นี่แหละครับ ชีวิต ถ้าไม่สู้ก็ไม่มีกินนะครับ แล้วไปกันดู พี่ยุทธ แล้วไปดูกันต่อนะครับ ว่าจะเป็นยังไง โอเคครับ ไปกันบ่
ตรงนั้น กลิ่นมันหายแล้วมั้ง หลายวันแล้วฝนมันตกแล้วมั้ง
ข้ามสะพานไม้ผุเยอะ ระวังตกนะครับ ไข่แตกแน่นอนนี่รุ่นนี้ โอ้ วันนี้รองเท้าคู่ละ 50 บาทนี่รู้สึกว่ามันจะลื่นมากเกินไปแล้วนะ
ของราคาถูกก็งั้นแหละ นี่
ไม่เหมือนรองเท้านันยางเนาะ นันยางนี่เขาไปแบบไม่มีการลื่นเหรอดู ใส่แต่โฟร์วินอย่างเดียวอะ มุดอีกแล้ว โอ้ เหนื่อยก็ไอ้มุดมุดนี่แหละ
ก้มเงยก้มเงยเหรอ
เราก็มาใกล้ถึงที่หมายกันละ อีกประมาณ 3 โลถึงแน่นอน <gasps> ไปกันบ่ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ 300,000 ตำรวจเอกแห่งหน่วยข่าวกรองตีลิตาลิตีนะครับ <sighs> เหนื่อยเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็ หนักกว่าเดิมด้วย ก็วันนี้ มีปัญหาเล็กน้อยนะครับ ก็เลยต้องไปแก้ไขปัญหา ทางด้านบนนะครับ อยู่ในป่าในเขาก็สัญญาณไม่ค่อยมีนะครับ อันนี้ก็บันทึกเป็นวิดีโอปกติก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีสัญญาณ หรือว่าได้ลงไปข้างล่างเมื่อไหร่เราก็จะ เอามาให้รับชมกันนะครับ ข้างบนไม่มีแน่นอน แต่ตอนนี้หน่วย ลิตาลิตีก็ จะน็อกแล้วครับ ดูดิหน้าซีดหน้าเสียวหมด ข่าวเช้าไม่กินยิง นี่แหละคนบ้าจะเป็นลักษณะนี้แหละ
บอกให้กินไม่ยอมกิน
ก็มันไม่หิวอ่ะ ไปละหน่วยลิตาลิตี
นี่ครับผมก็จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับของคนบ้า Channel นะครับผมยังก็ ฝากติดตามไปเรื่อยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก็จะเป็นภารกิจหลายๆภารกิจนะครับผม บางทีก็จะไป กรีดยางบ้างนะครับ <laughs> นี่ครับกรีดยางครับเนี่ย
ทำสวนบ้าง
มีหลายภารกิจครับ
เนี่ยต้องไปตัดหญ้าในสวนนี่กันนะ
เดี๋ยวตัดหญ้าในสวนอีกนะครับเยอะแยะเลยนะครับ
หาปูหาปลา
หาปูหาปลาอีกติดตามไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะมีอะไรมาให้ดูให้ชมไปเรื่อยๆครับผม ขอบคุณครับผม
นี่ สถานีนี้ก็คือสถานีไต่เชือกนะครับ ก็ จะออกโหดๆหน่อยนะครับอันนี้เป็นด้าน ปลายเชือกข้างบนนู่น ที่มันเขย่าเนี่ย มันก็จะเป็นหัวเชือกนะครับ ไปเดี๋ยวเราลองไปดูครับว่าการไต่เชือกมันเป็นยังไง มีความสุขจะตายเนาะ หนักด้วย ต้องขออภัยนะครับไม่ค่อยเห็นมือ เนื่องจากมันถ่ายไปด้วยมันนี่ไปด้วยครับ ไม่ได้เอาอุปกรณ์มานะครับ ที่สูงของเรา แล้วก็ไปดูกันต่อนะครับว่า สิบแสนตำรวจเอกคนนี้ก็จะพาไปดูอะไรต่อนะครับ ไปกันบอ นี่ครับเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ เรามาทัศนศึกษาในป่าก็ เห็นเยอะมากเลยนะครับ ใครรู้ก็ช่วยตอบทีนะครับว่าเป็นตัวอะไร เจอเยอะมากเลยครับตัวแบบนี้ นี่ บันไดของเรา สุดยอดนะครับ สูงมากเลยนะครับ สุดยอดสุดยอด ของแท้แน่นอน เห็นอย่างนี้แล้วหายเหนื่อยเลยนะครับ บันไดสวรรค์ เดี๋ยวก็ จะไปขึ้นดูกันนะครับ ไป อันนี้ก็ต้องแบบ เดินสี่ขาขึ้นเลยนะครับ ยืนตรงๆ ไม่ได้ มันจะหงายหลังนะครับ เห็นไหมครับ ต้องใช้มือจับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น ตกมาเนี่ย คอขัดระหว่างบันไดนี่ อาจจะตุยเลยก็ได้นะครับ โอ้ เชือกแล้วก็มี เราก็จับแบบนี้แหละ ก็มีร่องรอยการซ่อมแซมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปพักเมื่อยกันอีกนะครับ โอ้ ไม่รู้วันนี้สิบแสนตำรวจเอกคนนี้เป็นยังไงก็ไม่รู้ รู้สึกเมื่อยมากเลย หรือว่าจะไม่สบายก็ไม่รู้นี่ ใกล้จะสุดแล้ว เหลืออีกนิดนึง อดทนหน่อย นี่ไง โอ้ สุดยอด จะล้มเลย สุดยอดนะครับ ขั้นไดครับ ขั้นได ไปต่อ นี่ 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 เห็นไหมครับ ผลไม้ป่าของเรา ไม่รู้ว่าลูกอะไรครับ ใครรู้ช่วยบอกทีนะครับ น่าจะอร่อย เห็นไหม สวยงามครับ ชมรมนี้ก็เป็นชมรมเดินป่าเพื่อการศึกษานะครับ ก็นำทีมโดยสิบแสนตำรวจเอก แต่ว่าเก้าแสนตำรวจเอกก็ได้เดินทางไปแล้วนะครับ ไปดูกันไปเรื่อยๆ ไปทางนู้นแหละ อันนี้เป้าหมายแรกนะครับ จัดการ ว่าจะสร้างสถานการณ์แล้วนะ ว่ายิงฮอเราแล้วบอกเขมรยิงนะ <laughs> ใส่กันบึงบังบึงบัง ชุดนี้แล้วต้องถอนตัวเร็วเลยนะ ยิงคนละสามนัดก็ถอนเอา เดี๋ยวผมไปคอยอยู่ชั้นล่าง ที่รับเสบียง
ว่าหกคนก็ตีกองพันได้เป็นกองพันเหรอ
กระสุนไม่พอดิ
ไม่พอในนู่น คนนู่น ผู้บังคับบัญชานู่นข้างล่างน่ะสองคนก็
ปืนสั้นสองกระบอกเนี่ยนะ